สวัสดีค่ะ วันสำคัญวันหยุดเดือนสิงหาคม ปีพ.ศ. 2564 นะคะ วันที่ 1 สิงหาคม เป็นวันสตรีไทยนะคะของทุกปีเลยค่ะ เพื่อให้ผู้หญิงไทยนะคะมีโอกาสแสดงถึงความรู้ความสามารถในการพัฒนาประเทศนะคะ ควบคู่ไปกับการสร้างความเข้มแข็งในสถาบันสังคมค่ะ วันที่ 4 สิงหาคม เป็นวันสื่อสารแห่งชาติค่ะ ซึ่งในวันนี้นั้นนะคะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สถาปนากรมไปรษณีย์และกรมโทรเลขขึ้นในประเทศไทยค่ะ เมื่อวันที่ 4 สิงหาคม ปีพ.ศ. 2426 ค่ะ วันที่ 7 สิงหาคมของทุกปีค่ะ เป็นวันรพีนะคะ เป็นวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ของพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ ผู้ทรงได้รับการยกย่องให้เป็นพระบิดาแห่งกฎหมายไทยค่ะ วันที่ 12 สิงหาคม เป็นวันแม่แห่งชาตินะคะ ก็เป็นวันสำคัญวันหนึ่งของเรานะคะ ก็นับเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะ พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 ค่ะ หรือเป็นแม่ของแผ่นดินนะคะสำหรับวันแม่นั้นก็ยังถือว่าเป็นวันหยุดราชการอีกด้วยค่ะ วันที่ 16 สิงหาคม เป็นวันสันติภาพไทย วันที่ 18 สิงหาคม เป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ วันที่ 26 สิงหาคม เป็นวันสุนัขแห่งชาติ ก็เพื่อที่จะกระตุ้นให้ประชาชนตระหนักและมองเห็นถึงจำนวนของสุนัขที่ควรต้องได้รับความช่วยเหลือนะคะสำหรับในวันนี้นั้นนะคะ ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่เสมือนว่าเป็นวันเกิดของน้องหมาทั่วโลกค่ะสำหรับกิจกรรมที่จัดนั้นนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมเพื่อการกุศลต่างๆนะคะ เช่น รณรงค์ช่วยเหลือสุนัขจรจัด สุนัขไร้บ้านนะคะ ค่ะสำหรับวันสำคัญเดือนนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ